สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Canva Auto Remove Background นะครับสำหรับคนที่ใช้ Canva Pro เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีฟังก์ชัน Remove Background นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมในลักษณะของ Auto Click นะครับ มันก็จะทำงานด้วยการใช้เมาส์กับหน้าจอของเราแทนเราคลิกเองนะครับ ขั้นตอนก็คือล็อกอินเข้าหน้า Canva นะครับ แล้วก็ไปหน้าแรกของ Canva มองด้านซ้ายนะครับ จะมีเขียนว่า Project ให้เราคลิกที่ Project นะครับ แล้วก็ Add New Folder นะครับ ตั้งชื่อ Folder นะครับ เราจะได้โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ คลิกขึ้นมาแล้วกด Add New นะครับ Upload เลือกรูปที่เราต้องการจะตัดนะครับ หลังจากอัปโหลดเรียบร้อยนะครับ เราก็รันโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็ลากตัวหน้าต่างโปรแกรมนะครับ ไปไว้ด้านซ้ายล่าง ตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้กด Start นะครับ หรือจะใช้คีย์ลัดคือ F6 นะครับ หลังจากเรากด Start โปรแกรมก็จะรันอัตโนมัติตามที่ตั้งค่าไว้นะครับ โปรแกรมตัวนี้จะทำงานช้านิดนึงนะฮะเพราะว่าตั้งค่าเพื่อบางทีเว็บ Canva มันทำงานช้า แล้วก็เราจะได้ข้อผิดพลาดที่น้อยลงนะครับ ก็ตกประมาณรูปละ 30 วินะครับ อันนี้เราก็ข้อเสียของมันนะครับ ก็คือนอกจากจะช้าแล้วก็ตัวหน้าจอเราจะต้องปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับ เราจะบังคับเมาส์กับหน้าจอไม่ได้นะครับ ก็ต้องปล่อยให้เขาทำงาน ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ตัวโปรแกรมผมทำไว้2เวอร์ชันนะครับ ตัวฟรีที่ให้ใช้ได้ทั่วไปก็จะจำกัดไปที่รอบละ5ใบนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรามี10ใบก็ทำ2รอบ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร กด start แล้วก็เสร็จก็กด start ใหม่อีกแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดอยากสนับสนุนค่ากาแฟนะครับ หรือว่าอยากจะช่วยเหลือ เป็นกำลังใจในการเขียนโปรแกรมอื่นๆ ก็ 200 บาทนะครับ ก็จะเป็นตัว Pro จะได้รอบละ 100 ใบนะครับ 100 ใบเท่าที่ test ก็ประมาณเกือบๆชั่วโมงนะครับ ก็สบายๆครับทำแล้วก็เหมือน upscale ทำแล้วก็ทิ้งไว้ไปกินข้าวนั่งเล่น ตัวนี้บางทีก็จะมี error นะครับ บางทีเว็บมันช้าหรือว่ามันการ refresh หน้าจอเขาไม่ทันอย่างเงี้ย เราก็ปิดรูปที่เรากำลังทำแล้วก็เริ่มสตาร์ทโปรแกรมใหม่เท่านั้นเองนะครับก็ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไร โปรแกรมตัวนี้หลังจากเขาทำงานกับรูปเสร็จแล้วเขาก็จะลบรูปทิ้งอัตโนมัตินะครับ จะได้ทำงานรูปต่อไปอันนี้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาทำงานไปแล้วกี่ใบนะครับ แล้วก็ได้จำนวนกี่รอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเดี๋ยวจะอัปโหลดลิงก์ไปให้นะครับผม ขอบคุณครับ